สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจใสพอดแคสต์ episode ที่เจ็ดนะคะ วันนี้ค่ะก็อยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องของการนอนค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีอาการนอนไม่หลับลองมาหลายๆวิธีแล้วนะคะ ก็ยังนอนไม่หลับ วันนี้หญิงมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ การนอนไม่หลับส่วนใหญ่นั้นก็จะเกิดจากความเครียด ความวิตกกังวล และความคิดนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังมีอาการนอนไม่หลับก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าการนอนไม่หลับนั้นเกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่มากถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์ สารที่จะทำให้เรานอนหลับได้ดีและมีคุณภาพนั้นนะคะ ก็คือเมลาโทนินค่ะ เราอาจจะเห็นวิตามินหรืออาหารเสริมบำรุงร่างกายนะคะ ที่ขายในท้องตลาดนะคะ แต่เมลาโทนินที่ดีที่สุดนั้นนะคะ มันก็คือเมลาโทนินที่หลั่งมาจากร่างกายของเราค่ะ และวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เมลาโทนินของเราหลั่งได้ดีนะคะ นั่นก็คือการทำสมาธิค่ะ โดยเฉพาะการทำสมาธิในช่วงก่อนนอนค่ะ ในปี สองพันสิบห้า นะคะมีงานวิจัยค่ะ ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ชื่อว่า JAMA Internal Medicine นะคะ เขาได้ทดลองค่ะ ให้คนฝึกนั่งสมาธิ แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของการนอน พบว่าคนเหล่านั้นมีอาการดีขึ้นจากการนอนไม่หลับ และมีความสดชื่นระหว่างวันมากขึ้น การทำสมาธินะคะ ไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราหลั่งสารเมลาโทนินเนี่ยมันยังช่วยหลั่งสารที่ชื่อว่าซีโรโทนินค่ะ ซีโรโทนินก็เป็นสารตั้งต้นนะคะของเมลาโทนิน และซีโรโทนินก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ของเราค่ะ การทำสมาธิไม่เพียงจะทำให้เราหลับดีขึ้นนะคะ ยังช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความดัน ลดความเครียด เพิ่มการโฟกัส และช่วยในเรื่องของความจำนะคะ ในทางร่างกายอื่นๆนะคะ ก็คือช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายและช่วยลดความเจ็บปวดค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยลองทำสมาธิแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปหรือทำไม่ได้หรือว่ามันไม่เหมาะกับเรานะคะ วันนี้ค่ะอยากจะบอกว่ามันมีวิธีการทำสมาธิในหลายๆแบบนะคะ คุณผู้ฟังลองดูค่ะว่าวิธีไหนมันเหมาะกับคุณผู้ฟังแล้วจะทำให้คุณผู้ฟังทำสมาธิได้ง่ายขึ้นหรือดีขึ้นนะคะ โดยวิธีการเบื้องต้นวิธีที่นิยมใช้กันก็คือการอยู่ในพื้นที่ที่เงียบๆ ปิดทีวี ปิดโทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ให้เราอยู่ในท่าที่สบาย จะนั่งจะเอนหลังหรือจะนอนก็ได้นะคะ แล้วเราก็หลับตาหายใจเข้าออกช้าๆค่ะ ถ้ามีความคิดเข้ามาก็ให้นึกถึงลมหายใจที่เข้าออก อันนี้ก็เป็นเบสิกพื้นฐานของการนั่งสมาธิใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการทำสมาธิที่เรียกว่า mindfulness meditation ค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะเป็นการโฟกัสค่ะอยู่กับปัจจุบัน การทำสมาธิแบบนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของสติ วิธีการก็คือทำแบบพื้นฐานเลยนะคะที่หญิงได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าเราฟุ้งหรือเรามีอะไรเข้ามานะคะ ให้เรามองดูความคิดหรือมองดูเรื่องที่เราฟุ้งนะคะ พอดูแล้วนะคะ เราก็ปล่อยผ่าน แล้วเราก็กลับมาโฟกัสที่ลมหายใจหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ Guide Meditation นะคะ ก็เป็นการทำสมาธิตามเสียงคนนำนะคะ อาจจะเป็นไฟล์ภาพหรือไฟล์เสียงนะคะ ที่ทำให้เราสงบและสบาย อย่างตัวหญิงเองนะคะ นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ หญิงก็จะฟังเสียงหลวงพ่อบ้างนะคะ บางทีก็ฟังธรรมะที่แบบสบายๆ แล้วก็นั่งสมาธิไปด้วยบ้างนะคะ หรือฟังเพลง แล้วก็บางครั้งนะคะ ก็ฟังพวกไกด์ meditation ที่เป็นภาษาอังกฤษบ้าง มันก็ทำให้เรา relax ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ แบบ body scan meditation นะคะ วิธีนี้หญิงลองมาแล้ว ซึ่งก็โอเคเลยนะคะ นั่นก็คือการทำสมาธิจากการสแกนร่างกายค่ะ แล้วก็การทำนะคะก็คือแบบเดิมเลยนะคะ หาที่ สบายๆ เงียบๆนะคะ เราก็อยู่ใน position ไหนก็ได้ที่เราสบายเนาะ แล้วเราก็หลับตาหายใจช้าๆนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องรับรู้ถึง ความหนักเบาของร่างกายนะคะ แล้วก็ ค่อยๆโฟกัสมาที่ใบหน้า ไล่ลงมาจากหน้าผาก คิ้ว ตา หู จมูก แล้วก็กล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆที่คอ ไหล่ แขน แล้วเมื่อไรก็ตามที่หลุดหรือฟุ้งนะคะ ก็ให้กลับมาที่ร่างกายของเราใหม่ค่ะ วิธีการนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราโฟกัสที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันเป็นร่างกายของเราใช่ไหมคะ แล้วมันจะทำให้เราสามารถเข้าสู่จุด mindfulness meditation ได้ด้วยนะคะ สำหรับหญิงนะคะ การทำสมาธิมันก็คือให้เรามีสติอยู่กับสบาย แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ มันต้องเป็นวิธีการที่ทำแล้วเรารู้สึกรีแลกซ์ รู้สึกไม่เครียด ไม่เพ่ง ไม่บีบคั้นตัวเองมากจนเกินไป ถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้การทำสมาธินั้นเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็สบายมากขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ทั้งหมดที่หญิงกล่าวมานะคะ ก็เป็นวิธีการทำสมาธิหลายๆแบบ ที่จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น จริงๆแล้วไม่เพียงแต่การทำสมาธินะคะ การที่เรามีสุขอนามัยที่ดีในการนอน มันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ตัวอย่างเช่นไม่ดื่มคาเฟอีนหลังบ่ายสามนะคะ พวกชากาแฟ ช็อกโกแลต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราทานหลังบ่ายสามแล้วมันจะช่วยทำให้เรานอนหลับยากขึ้น แล้วก็ก่อนนอนควรจะปิดมือถือและอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เราควรทำห้องนอนของเรานะคะ ให้เย็นเงียบแล้วก็มืด มันจะส่งเสริมการนอนของเราให้ง่ายขึ้นนะคะ และไม่ควรทานอาหารมื้อหนักๆก่อนนอนค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ควรอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ และการนอนหรือตื่นตรงเวลาทุกวันนะคะ มันจะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้คุณผู้ฟังนอนหลับได้มีคุณภาพมากขึ้น ทำให้สมองโล่งนะคะ การนอนหลับที่ดีจะช่วยทำให้สุขภาพใจและสุขภาพกายของเราดีขึ้นนะคะ คุณผู้ฟังเคยลองทำสมาธิแบบไหนหรือมีวิธีการไหนที่ช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของใจใส episode ที่ เจ็ด ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบ และถ้าชอบเนื้อหาหรือคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ